สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะออกวัดออกจากวัดป้อคำตวงมานะครับอ๋อมาสักน้อยไปตามถนนนะครับ เราก็จะหันอันรูปปั้นม้าสีทองเลยนะครับสองตัวอยู่ตรงหน้านี้นะครับอ่าเป็นวัดแห่งวัดหนึ่งที่อยู่ในแนวกำแพงเมืองทางด้านทิศเหนือนะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมวัดที่มีสัญลักษณ์เป็นม้านะครับ วัดควรค่าม้าครับ วัดควรค่าม้านี่เดิมชื่อว่าวัดคุณค่าม้านะครับ เนื่องจากอันคนที่เลี้ยงม้าเปิ้นระลึกถึงคุณของม้าที่มีต่อครอบครัวอย่างนี้นะครับเปิ้นก็เลยมาแปลงวัดแปลงวาไว้ให้ม้านะครับ ไปครับไปกับ gotrivogo เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับอ่าเข้ามาในวัดเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าทางขวาของประตูนี่นะครับ จะมีหอพระอุปคุตตั้งอยู่นะครับอ่าบ่แม่นหอเสื้อวัดเนาะเป็นหอพระอุปคุตนะครับ ส่วนมาทางซ้ายมือนี่นะครับ ก็จะมีพระอุโบสถนะครับ มีป้ายบอกจุดสำคัญสำคัญของวัดนะครับอ่าเพื่อก็จะมีป้ายอย่างนี้นะครับ เป็นลูกศรว่าไปตั้งปุ้นตั้งเพเป็นอย่างอุโบสถวิหารศาลาการประเรียนหอใต้หอระฆังนี่นะครับ มีจัดหนักเลยนะครับนอที่ที่ไปเยี่ยมไปชมได้นะครับเราก็ลองไปดูตามนั้นนะครับ อุโบสถหลังนี้ก็บ่ได้ใหญ่แต่ใดนะครับ แต่ว่าก็แต่งตกแต่งได้สวยงามนะครับเราจะมาเริ่มดูตั้งแต่อันพญานาคกู้ตั้งหน้านี่เลยนะครับ โอ้พญาพญานาคคนนี้ก็จัดงามนะครับลีลาการเลื้อยของเปิ้นนี่ก็จัดจัดงามนะครับ การตกแต่งนี่ใช้กระเบื้องเคลือบนะครับ ส่วนหางนี่จัดงามครับ มีอันกระจกสีตัวนะครับ ตัวอาคารนี่ถูกตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นนะครับ เป็นลายเครือเถาเนาะปืนหลังนี่ก็ใช้กระจกสีเขียวสีฟ้าจัดงามนะครับ เปิ้นสลับสีไปนะครับอ่าส่วนดอกดวงนี่ก็มีอันกระจกน้อยกระจกนิดตกแต่งไปเนาะครับ ผนังแล้วก็ฝ้าเพดานส่วนใหญ่นะครับ ใช้วิธีการเขียนสีเป็นลวดลายดอกบัวนะครับ เป็นรูปเทวดามีพระพุทธเจ้าอยู่ตัวนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะมีซุ้มประตูนะครับ มีซุ้มเป็นลายพญานาคนะครับทางในก็มีพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มนะครับ ส่วนประตูเป็นไม้แกะสลักรูปเทวดาถือดาบยืนอยู่บนสิงห์นะครับเนาะ ดูงดงามดีนะครับ ดูจากอุโบสถไปตางพระวิหาร เราก็จะเห็นว่า โอ้ พระวิหารเปิ้นก็จัดงามนะครับ ลงจากตังหน้าพระอุโบสถนะครับ เพื่อว่าจะไปดูส่วนอื่นๆ นะครับ ส่วนตังข้างตังอย่างของเปิ้นนะครับ อุโบสถตี้นี่เปิ้นก็มีพัทธสีมาตั้งไว้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป๋นอุโบสถ แล้วก็มีขอบเขตอันรั้วรอบเลยนะครับ เฮามาเตียวดูตังข้างนะครับ ก็จะเห็นมีลวดลายตี้เปิ้นทำไว้งามนะครับ โดยเฉพาะอันแผ่นค้ำยันนี่นะครับ แผ่นค้ำยันนี่เปิ้นปั้นนะครับ เป๋นปูนนะครับ ก็ถ้าจะหล่อมานะครับ เป๋นลวดลายดูอ่อนช้อย เป๋นลายเครือนะครับ ส่วนหน้าต่างบานของเปิ้นเป๋นไม้แกะสลักนะครับ เป๋นลวดลายเครือเถาเหมือนกั๋นนะครับ แต่ลายแกะสลักไม้เปิ้นนี่งดงามนะครับ อ่อนช้อยดีนะครับ เป๋นลายแบบสมดุลนี่เนาะครับเนาะ ดูองค์ประกอบตั๊ดนี้ก็จะเห็นว่าจัดงามเลยนะครับ ระหว่างพระอุโบสถไปพระวิหารนี่นะ เฮาก็ลองเตียวย้อนปิ๊กมาดูพระวิหาร เป๋นพระวิหารแบบล้านนานะครับ ตกแต่งด้วยลายปูนปั้นสีทองนะครับ พื้นหลังตกแต่งด้วยกระจกสีเขียวพ่องสีฟ้าพ่องนี่นะครับ โอ้ จัดงามเหมือนกั๋นนะครับ เสาก็ตกแต่งด้วยปูนปั้นลวดลายดอกประจ๋ำยามนะครับ สีทอง พื้นหลังเป๋นกระจกสีน้ำเงินนะครับ เวลามันโดนแสงก็แวววาวดีนะครับ สำหรับกระจกสีน้ำเงิน วิหารเปิ้นตี้นี่มีพญานาคด้วยนะครับ มีพญานาคราวบันไดนะครับ เอาตี๋นจับแมงอะหยังก็ไว้นะครับ บ่ฮู้นะครับเนาะ ลวดลายผนังแล้วก็เสาบริเวณนี้นะครับ ใจ๊กระจกนะครับ กระจกสีเนาะ ทำเป๋นลวดลายนะครับ เป๋นลายหงส์ ลายไอ้ ลายกลายไอ้อย่างนี้นะครับเนาะ ส่วนบานประตู๋หน้าต่างเป๋นไม้แกะสลักรูปเทพารักษ์นะครับ ยืนอยู่บนจ๊างเอราวัณนะครับ จ๊างเอราวัณนี่สามหัวนะครับเนาะ น่าจะเป๋นเทพารักษ์ เพราะเปิ้นก๋ำเครือเถาไว้นะครับ เฮามาดูตรงหน้าบานอะอย่างนี้ สังเกตว่าจะใจ๊กระจกสีนะครับ ทำเป๋นลวดลายตกแต่ง ดูแตกต่างจากส่วนอื่นๆ ของอันวิหารนะครับ เพราะว่ากระจกนี่เป๋นกระจกแบบแบนๆ นะครับ แล้วเอามาติดๆๆๆ ไว้นะครับ ก็คงเป๋นผลจากก๋านบูรณะนะครับ โดยใจ๊เทคนิควิธีก๋านอะหยังต๋ามสมัยนิยมของยุคนั้นๆ นะครับเนาะ ของยุคนั้นๆ เปิ้นอาจจะเซาะกระจกจืนมันเขียมเนาะครับ ก็ถ้าจะต้องใจ๊กระจกสีธรรมดานี่ แล้วก็มาแปะแปะแปะเอาไปนะครับ ก็เป๋นวิธีก๋านแหมวิธีก๋านนึ่งครับ <laughs> บางเตื้อดูก็เป๋นโมเดิร์นดีนะครับ เป๋นสมัยใหม่ดี เอามาดูค้ำยันด้านข้างครับ ทำเป๋นรูปสิงห์นะครับ สิงห์ทะยานขึ้นไปนี่ครับ ดูอันงามเหมือนกั๋นนะครับ สิงห์นี่แล้วก็มีลายเครืออะหยังไว้ประกอบตวยนะครับ เฮาก็ออกมาตังข้างนะครับ เฮาเตียวออกมาดูตังข้าง เพราะว่าวันนี้เฮาเข้าตังหน้าบ่ได้กั๋นเนาะ พระวิหารนี้เปิ้นมีบันไดตังข้างนะครับ สำหรับขึ้นไปได้ ซึ่งลักษณะจาอี้ก็เป๋นตี้นิยมในยุคนึ่งนะครับ เป๋นยุคตี้มีมุขยื่นออกมาตังด้านข้างนะครับ อันสำหรับวัดนี้ยื่นมาตังทิศใต้เนาะครับ เตียวขึ้นไปนะครับ วันนี้ประตู๋ตังหน้าปิดนะครับ เฮา แต่เฮาเข้าไปได้ตังด้านข้างนะครับ เปิดเปิดด้านข้างหื้อเข้าไปเนาะ เฮาเข้าจากด้านข้างมานะครับ ก็มาเริ่มดูจากประตู๋ตังหน้านะครับ พระวิหารไม้แกะสลักรูปเทวดานะครับ พื้นพระวิหารนี่ก็ปูพรมนะครับ สีน้ำเงินนะครับ จัดงามเลยนะครับ บางตี้ก็ปูเป๋นสีแดงเนาะ แต่อันนี้ปูเป๋นสีน้ำเงินนะครับ ตรงก๋างก็มีกลุ่มพระพุทธรูปตั้งนะครับ ขนาดของพระประธานก็บ่ได้ใหญ่นักครับ สำหรับตี้นี่นะครับ ตังข้างก็มีแท่นธรรมาสน์เป๋นทรงปราสาทเรียบๆ ง่ายๆ นะครับ ก๋านตกแต่งก็ใจ๊วิธีเขียนสีเขียนลายเอานะครับ บ่ได้แกะสลักอะหยัง แต่ตังในนะมีรูปปั้นพระพุทธเจ้าอยู่นะครับเนาะ มีพระพุทธรูปอยู่ หน้าแท่นพระประธานมีสัตบรรณไม้นะครับ แกะสลักเป๋นลวดลายนาคคดกั๋นไปคดมาสีทองจัดงามนะครับ แล้วก็มีนกยูงลำแพนนี่อยู่ตรงก๋างเนาะครับ มีพระพุทธรูปด้านหน้าองค์ใหญ่ อันนี้คงจะทำจากโลหะนะครับ น่าจะเป๋นของใหม่นะครับ ส่วนพระประธานนี่จะอยู่ตังหลังปู้นนะครับ หลังสุดเนี่ยองค์บ่ใหญ่นักนะครับ ถ้าจะใจ๊ปูนปั้นเนาะครับ แล้วก็ใจ๊ทองคำเปลวนี่ปิดนะครับเนาะ น่าจะเป๋นฝีมือของช่างพื้นบ้านนะครับ ส่วนตังหลังนี่ก็มีสีน้ำเงินนะ เป๋นฉัพพรรณรังสีของเปิ้นนะครับเนาะ เป๋นรัศมีว่าอั้นเต๊อะนะครับ เฮามาดูโครงสร้างของอาคารพ่องครับ โครงสร้างอาคารก็เป๋นโบราณนะครับ เป๋นแบบโบราณ เป๋นมาตังใหม่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณเพดานเหนืออันพระพุทธเจ้านี่นะครับ เหนือพระประธานนี่ก็จะมีลวดลายบัวแปดแฉกเต็มไปเลยนะครับ ผนังตังหลังของพระประธานนี่ก็ใจ๊วิธีก๋านเขียนสีเป๋นต้นโพธิ์ต้นหยังเนาะ ส่วนตังข้างนะครับ เฮามาดูผนังตังข้างเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าแปลกกว่าตี้อื่นหน้อยนะครับ อันนี้เปิ้นใจ๊ก๋านเขียนภาพสีนะ เป๋นแบบสีธรรมชาติ เป๋นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีของท้องถิ่นนะครับ ประเพณีต่างๆ หลายอย่างนะครับ อย่างตานหลัวหิงพระเจ้าพ่องนี่นะครับ ขึ้นบ้านใหม่พ่อง อะหยังพ่องก็หลายอย่างนะครับ ส่วนตี้อื่นนี่เฮามักจะหันเป๋นประวัติพระพุทธเจ้านะครับเนาะ แต่ตี้นี่นี่เฮาก็จะเห็นว่าเปิ้นทำเป๋นประเพณีนะครับ ประเพณีต่างๆ ของคนท้องถิ่นเนาะ คนเจียงใหม่ว่าอั้นเต๊อะ มีประเพณีหยังพ่องเปิ้นก็เอามาใส่ไว้นะครับ หื้อลูกหลานคนตังหลังได้ฮู้นะครับ นี่เฮามาเถิงเฮาก็มาร่วมทำบุญบริจาคนะครับ เพื่อทำนุบำรุงวัดนะครับเนาะ วัดวาอารามก็ต้องก๋านก๋านทำนุบำรุงครับ สาธุบุญตวยกั๋นนะครับ เอามาแอ่ววันนี้นะครับ ก็มีอันน้องแมวเนาะ ละอ่อนวัดนะครับ เปิ้นมาต้อนฮับนะครับ ขอบคุณตี้เฮาได้ทำบุญทำตานเนาะ โอ้ มาอ้อนจ๊าดดีเลยครับ น่าฮักขนาด อยู่ได้สักกำเฮาก็ออกจากด้านในพระวิหารนะครับ เพื่อจะไปดูสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เนาะ ตี้น่าสนใจ๋สำหรับวัดนี้นะครับ วิหารแห่งนี้เปิ้นแป๋งอันทางลาดไว้นะครับ สำหรับคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุก็ขึ้นตางนี้ได้ง่ายเนาะ เอาล้ออะหยังไหลขึ้นมาก็ง่ายนะครับ ก็ว่าเป๋นสิ่งตี้ดีนะครับ เดินมาตางวันตกนะครับ ก็จะหันพระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ยอยู่ตางหลังพระวิหารจ๊าดงามครับ ก่อนจะไปดูพระธาตุนะครับ เฮามาดูอันนี้ก่อนนะครับ มาดูพระ ดูอันค้ำยัน หรือซ้ำเตื้อเปิ้นฮ้องว่าคันทวย ซ้ำเตื้อฮ้องว่าหูจ๊างนะครับ เป๋นไม้แกะสลักนะครับ บ่ได้เป๋นปูนเนาะ โดยเฉพาะตี้เปิ้นแกะสลักเป๋นลวดลายนาค เป๋นลายเครือเถานะครับ ดูอ่อนช้อยงดงามในแบบล้านนานะครับ จะได้เห็นหลายๆ ตี้สำหรับลายอย่างอี้เนาะครับ จากวิหารไปตางวันตกนะครับ ก็จะเป๋นพระธาตุนะครับ พระธาตุตี้นี่ก็รูปทรงจัดงามบ่น้อยเลยนะครับ เป๋นอันทรงระฆังคว่ำบนฐานเหลี่ยมนี่นะครับ ย่อมุมนะครับ อยู่ฐานแปดเหลี่ยม แล้วก็บนฐานย่อมุมแหมกำนะครับ เตียวมาดูนะครับ หลังพระวิหารนะครับ หลังพระวิหารนี่ก็เรียบง่ายนะครับ บ่ได้มีก๋านตกแต่งลวดลายหยัง เป๋นเรียบๆ นะครับ แต่มีประตู๋แล้วก็มีบันไดขึ้นพระวิหารสำหรับอันตุ๊เจ้านะครับ เหมือนเป๋นธรรมเนียมปกติของล้านนาเฮานะครับ ตี้จะหื้อตุ๊เจ้าขึ้นตางหลังวิหารนี่นะครับ บริเวณรอบรอบพระธาตุนี่ก็มีตางเดินโดยรอบนะครับ สำหรับตุ๊เจ้าพระสงฆ์เนาะ เปิ้นอยู่ตี้นี่นะครับ เวลาเข้าไปก็ต้องผ่านซุ้มนะครับ ฐานพระเจดีย์มีซุ้มสี่ทิศนะครับ ตังในมีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับ ตางวันออกนี่เป๋นปางนาคปรกนะครับเนาะ เปิ้นเขียนไว้นะครับ ว่าเป๋นปางนาคปรก นี่ก็ถ้าจะเป๋นพระประจ๋ำวันเสาร์นะครับ พระนาคปรกนี่เนาะ ดูตางด้านทิศใต้พ่องครับ ใต้นี่จะเป๋นพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจ๋นะครับ ปางชนะมารนะครับ เอ๊ะ พระเจ้าทันใจ๋ปกติเปิ้นจะแยกไว้ แต่ตี้นี่มาไว้ในพระธาตุเนาะ งามไปแหมแบบนะครับ ก็เป๋นแหมอย่างนึ่งเนาะครับ เตียวต่อมานะครับ มาตางวันตกนะครับ วันตกนี่ก็มีพระอยู่เหมือนกั๋นในซุ้มนี่ครับ เป๋นพระพุทธรูปในแบบสิงห์นึ่งนี่นะครับ เปิ้นว่าอันสิงห์นึ่ง หื้อสังเกตตี้ชายสังฆาฏินะครับ เปิ้นจะอยู่เหนือราวนมนี่นะครับเนาะ อยู่ตางบนนี่นะครับ สั้นๆ นี่ก็เป๋นสิงห์นึ่ง สิงห์สอง สิงห์สาม ก็จะยาวลงมาเรื่อยๆ เนาะครับ ถ้าสิงห์นึ่งนี่จะสั้นสุดแล้วนะครับ เตียวต่อมาครับ มาตางเหนือนะครับ มาตางเหนือจะหันเป๋นพระพุทธรูป เปิ้นเขียนไว้ว่าเป๋นแบบเชียงแสนเนาะ แบบเชียงแสนนี่เฮาสังเกตได้ตี้อันรูปร่างเปิ้นจะท้วมๆ หน่อยนะครับ แล้วก็พระเกศจอกป๊อกบนหัวเปิ้นนี่นะครับ จะเป๋นบัวตูม บ่ได้เป๋นเปียวเนาะครับ ส่วนมากจะเป๋นบัวตูม อันนี้จะเป๋นลักษณะของพระพุทธรูปแบบเจียงแสนเนาะครับ เฮาออกจากซุ้มนี่นะครับ ไปตางเหนือนะครับ ไปตางเหนือ ตางข้างอันฮั้ววัดนะครับ ตางเหนือนี่เปิ้นก็จะมีฮูปปั้นเป๋นสัตว์ประจ๋ำปี๋เกิดนะ ตั้งแต่ชวด หนู ฉลู แมว <laughs> อะไรเนี่ย จ๋ำบ่ได้นะครับ หลายตั๋วนะครับ ประจ๋ำปี๋เกิดนะครับ สิบสองอย่างเนาะ เรียงกั๋นไปนะครับ ทาสีทองจัดงามนะครับ ใผจะมาปู๋จาสัตว์ประจ๋ำปี๋เกิดก็ได้นะครับ อันสุดท้ายนี่ก็จะเป๋นเปิ้งหมูนะครับ เป๋นปี๋กุน แต่ซ้ำเตื้อคนเมืองเปิ้นก็ว่าเป๋นปี๋กุญชร หรือเป๋นปี๋จ๊างเองนะครับเนาะ แต่ตี้นี่เปิ้นว่าเป๋นปี๋หมูนะครับ เป๋นปี๋กุนเนาะ จากอันพระธาตุตะกี้นะครับ เฮาดูจากวิหารนะครับ ดูจากวิหารเนี่ยแล้วเฮาก็เหลียวไปตางวันตกนะครับ ดูไปตางวันตก เฮาก็จะหันนั้นกุฏิสงฆ์นะครับ สองจั๊นเนาะ แล้วก็ตี้แปลกต๋าหน่อยก็จะหันว่ามีหอพระไตรปิฎกนะครับ หอพระไตรปิฎกอยู่ตางบนปู้นนะครับ เปิ้นเขียนป้ายไว้ว่าเป๋นหอพระไตรปิฎกนะครับ หอพระไตรปิฎกนี่รูปร่างเปิ้น รูปทรงเปิ้นเป๋นแบบล้านนาโบราณนะครับ แต่ว่าตั้งอยู่บนจั๊นสองของอันอาคารสมัยใหม่ก็ดูแปลกหูแปลกต๋าดีเหมือนกั๋นนะครับ ลองขึ้นไปกอยนะครับ พอขึ้นไปกอยเฮาก็จะหันว่าตั๋วอาคารเนี่ยสร้างจากไม้ตึงหลังเลยนะครับ ทาสีแดงนะครับ แล้วก็กระเบื้องก็เป๋นกระเบื้องดินขอแบบโบราณนะครับ ตี้เปิ้นเปิ้นอันมุงไว้นี่นะครับ แล้วก็หมู่ไม้แกะสลักลวดลายต่างๆ ตี้ตกแต่งอาคารเนี่ยนะครับ ก็ดูน่าสนใจ๋นะครับ ดูงดงามนะครับ ตี้เปิ้นแกะไว้นี่งดงาม งดงามบ่น้อยเลยนะครับ เป๋นไม้แกะสลักเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นลักษณะแบบเก่านะครับ ส่วนตั๋วเพดานตั๋วอย่างนี้ก็มีลายอันลายดอกบัวนะครับ แล้วก็มีลายดอกสวรรค์นะครับ ตกลงมาบนเพดานเนาะ จัดงามเลยนะครับ หอไกรนี่คงได้รับก๋านบูรณะจ๋นแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปี๋ สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ สี่สิบ ก็ซาวกว่าปี๋เนาะ ซาวกว่าปี๋ก็เอ่อเมินเหมือนกั๋นนะครับ ก็ยังงดงามอยู่นะครับ ข้างๆหอไกรนี่ก็จะมีหอระฆังนะครับ เปิ้นสร้างด้วยปูนนะ หอระฆังนี่เป๋นลักษณะทรงปราสาทนะครับ แล้วก็ประดับด้วยกระจกสีเป๋นสีทอง สีน้ำเงินอย่างนี้ครับ ฐานตังลุ่มก็เป๋นกระเบื้องนะครับ กระเบื้อง กระเบื้องหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก็นิยมกั๋นในสมัยนึ่งนะครับ สำหรับกระเบื้องลักษณะนี้ เฮาอยู่ตังบนนี่ผ่อนะครับ ลงไปก็จะหันวิวทิวทัศน์นะ งดงามเลยนะครับ บางเตื้อเฮาอยู่ก็ตังลุ่มก็จะหันไปอย่างนึ่งนะครับ เวลาเฮามาอยู่ตังบน อยู่ตี้สูงผ่อเนี่ยก็จะหันมุมมองแหมอย่าง ซึ่งบางเตื้อมันก็งดงามดูกว้างขวางดีนะครับ ลงจากหอไกรมานะครับ เฮาก็จะมีตางเดินนะครับ อ่า เฮาเตียวมาจะหันว่าเหมือนกับอุโมงค์นี่นะครับ เป๋นตางเดินนะครับเนาะ อ่า อยู่ระหว่างอาคารนี่นะครับ เป๋นตางเดินเปิ้นเจาะไว้ สามารถจะออกไปประตู๋หลังวัดได้นะครับ อ่า เวลาเฮาออกจากประตู๋ตางด้านนี้นะครับ ตางเดินตางด้านนี้ไปเนี่ย หลังวัดนี่ก็จะเป๋นหนตางเตียวภายในชุมชนนะ เป๋นก๊อง เป๋นอะหยังสำหรับอันจาวบ้านว่าไอ้เด้อเนาะ เป๋นจาวบ้านรอบๆวัดนะ ถนนนี่ก็เตียวทะลุกั๋นได้สองวัดสามวัด จะหันว่ามีวัดไก๋ๆปู๊นแหมวัดนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็ไปแอ่ววัดนั้นทีหลังเนาะ เตียวย้อนปิ๊กเข้ามาครับ เปิ้นบอกมาพักได้ อย่าไปเสียงดังเน่อ <laughs> ตุ๊เจ้ากำลังจ๋ำวัดกั๋นเนาะครับ เตียวเข้ามาครับ พอเฮาเข้ามานะครับ มาแหมสักหน้อยก็จะหันมีวิหาร หรือว่าเป๋นศาลานะครับ น้อยๆ มีรูปปั้นหลวงพ่อโตอยู่ตังในนะครับเนาะ ใผบูชาหลวงพ่อโตก็มาไหว้มาสาได้ครับ ตังเนี่ยแถวนี้ก็มีห้องน้ำสำหรับคนตี้มีทุกข์นะครับ มาปลดทุกข์ได้ เตียวต่อไปตังวันตกนะครับ เฮาก็จะหัน อ่า มีศาลาอเนกประสงค์นะครับ ตี้ใจ๊สำหรับพิธีทางศาสนา เปิ้นก็ทำเป๋นอาคารหลังใหญ่นะครับ ศาลาห้านี่นะครับ ก็ทำพิธีอะหยังได้นะครับ มีงานอะหยังอะหยังก็มาใจ๊ตี้นี่ได้ ถัดจากนี้ก็จะเป๋นประตู๋ตางออกของวัดแล้วนะครับ ก็มีรูปปั้นม้าสีทองอยู่บนเสาประตู๋วัดนะครับ เป๋นสัญลักษณ์หื้อกึ๊ดเถิงบุญเถิงคุณของม้านะครับ อ่า คุณค่าของม้านี่ก็บ่ใจ้มีเพียงว่าเป๋นสัตว์เลี้ยงเพื่อใจ๊งานเต้าอั้นนะครับ บางเตื้อนี่คุณค่าของสัตว์ตี้เฮาเลี้ยงไว้เนี่ยก็มีคุณมีบุญกับเฮานะครับ ก๋านตี้เฮา อ่า ฮู้คุณค่าอย่างแท้จริงของชีวิตก็คือก๋านฮู้จักกตัญญู แล้วก็ตอบแทนสนองคุณสำหรับผู้ที่มีบุญคุณกับเฮานะครับ เพราะว่าผู้ที่มีกตัญญูกตเวที ย่อมเป็นผู้ที่มีสุขอยู่ทุกเมื่อนะครับ สวัสดีครับ ขอท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ จาก Loongtrivo ครับ